สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่ 2 ไร่ เป็นที่ดินสมผสม ด้านหน้าถนนสี่เลนเส้นตัดใหม่นะครับ ขายยกแปลง 10 ล้านบาทนะครับเป็นที่ขายก็คือแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีต้นทุเรียน 10 ต้นนะครับ ขนุน 10 ต้น ต้นเงาะ 4 ต้น มะยงชิด 3 ต้นนะครับ ผมขออนุญาตวนให้ดูถนนสุวรรณศรเส้นตัดใหม่เส้น 33 นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะมุ่งสู่ อำเภอประจันตคามนะครับ ถ้าเจอไฟแดงเลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองนะครับ ห่างจากไฟแดงก็ประมาณ 1 กิโลนะครับ ห่างจากสถานีรถไฟ หน้าค่ายจักรพงษ์ตัวเมืองตลาดสดตลาดเช้าก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรประมาณ 10 กิโลนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมุ่งสู่ที่ อำเภอปากพี เข้าตัวเมืองนครนายกนะครับผม ขออนุญาตวนให้ดูนะครับผม นั่นคือฝั่งนู้นก็จะไปอำเภอปากพี นครแล้วก็เข้าสู่ตัวเมืองนครนายกนะครับ ตอนนี้ผมก็วนกลับมาที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมที่เห็นด้านหน้าครับตรงนี้คือด้านหน้าก็คือจะยังเป็นที่ของหลวงอยู่ครับ ที่เป็นที่ขายก็คืออยู่ข้างในนะครับ ด้านหน้าติดถนน เส้นตัดใหม่สวนสอน33หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรนะครับ ด้านหลังความกว้างประมาณ 34 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือฝั่งซ้ายท่อแป๊บนิลเขตนะครับความยาว 60 เมตรนะครับ ส่วนฝั่งขวาที่เป็นกำแพงแล้วฝั่งขวานะครับความยาวประมาณ 90 เมตรนะครับ ตามผมมานะครับผมพาชมพื้นที่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็คือหลักเขตด้านซ้ายนะครับ ตัวท่อแป๊บตรงนี้ก็คือทุเรียนครับทุเรียนตรงนี้ก็คือขนุนนะครับ ผลผลิตดกทุกปีนะครับ แล้วก็ทำเลดีติดถนนเส้นตัดใหม่นะครับ ดินเป็นนี่เหมาะมากนะครับผมครับ มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ทำเป็นห้องแถวร้านค้าให้มาเช่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นต้นทุเรียนครับต้นทุเรียนนะครับต้นขนุนนะครับ โอ้จะดินปนี้นะครับ ผมมาชมก่อนได้ก่อนครับบรรยากาศดีมากทำเลก็ดีนะครับ ตรงนั้นก็คือกำแพงฝั่งขวานะครับ ต้นขนุนเป็นต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะครับ ตามผมมาแล้วนะครับพาชมพื้นที่ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็คือต้น มะยงชิด นะครับ ผมมะยงชิดนะครับ ข้างหน้าก็คือจะมีต้นขนุนทุเรียน มะยงชิดนะครับส่วนด้านหลังก็จะมีต้นเงาะ ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังไปเดินพาชมพื้นที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็คือแนวด้านหลังครับเนี่ยครับด้านหลังที่มีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีต้นเงาะครับมีต้นเงาะทั้งหมดเลยคือแนวพื้นที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะติดเพื่อนบ้านครับผมด้านหลังครับ ในนั่นคือแนวเขตด้านหลังก็คือจะมีท่อแป๊บอยู่ครับนั่นคือท่อแป๊บด้านหลังมุมฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ นั่นคือต้นเงาะครับผมนั่นคือต้นเงาะนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผม ทำเลดีมาก ติดถนนสีเลนเส้นตัดใหม่ เหมาะมากๆนะครับ ลูกค้าใดสนใจ ที่ดินแปลงนี้เบอร์โทรผม 061-8822149 ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ